นางรุ่งมณีกุศลคุ้ม ชาวบ้านเหล่าโพตำบลหนองกรุงสวรรค์อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามกำลังนำผู้สื่อข่าวเดินเยี่ยมชมสวนเกษตรผสมผสานของตนเองในพื้นที่ทั้งหมดประมาณ สาม ไร่ โดยนางรุ่งมณีได้กล่าวว่าก่อนที่ตนเองจะมาทำเกษตรผสมผสานตนทำงานในโรงงานด้วยกันกับสามีและ ห้า ปีที่แล้วตนได้ปรึกษากับสามีว่าอยากกลับบ้านมาทำเกษตรจึงได้ลาออกจากงานและก็นำเงินเก็บมาซื้อที่ดินที่บ้านเหล่าโพแห่งนี้จำนวน สาม ไร่หนึ่งงานและทำการปรับพื้นที่จากไร่อ้อยมาทำเกษตรผสมผสานโดยการขุดบ่อสำหรับใช้น้ำทำการเกษตรและเลี้ยงปลาส่วนพื้นที่ที่เหลือก็แบ่งเป็นทำเป็นที่อยู่อาศัยและก็ปลูกพืชหลากหลายชนิดทั้งปลูกข้าวพืชผักสวนครัวไม้ป่าไม้ผลไม้ยืนต้นโดยเน้นการทำเกษตรแบบปลอดสารเคมีโดยใช้ปุ๋ยคอกและก็ปุ๋ยหมักชีวภาพในการบำรุงดินและต้นพืชส่วนการป้องกันแมลงศัตรูพืชก็จะใช้น้ำหมักชีวภาพที่ผสมเองมาทำการฉีดพ่นเพื่อไล่แมลงศัตรูพืชในส่วนของพื้นที่ที่ปลูกข้าวนั้นหลังจากที่เก็บเกี่ยวข้าวแล้วก็จะทำการปลูกพืชหลังนาเช่นข้าวโพดถั่วลิสงมันเทศเพื่อใช้ประโยชน์ในที่ดินได้ตลอดทั้งปีส่วนน้ำที่นำมาใช้ในการเกษตรนอกจากจะเป็นน้ำฝนแล้วยังมีระบบสูบน้ำใต้ดินด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ที่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดมหาสารคามมาติดตั้งให้สำหรับใช้ประโยชน์ร่วมกันกับชาวบ้านในหมู่บ้านซึ่งจากการที่ได้ทำเกษตรผสมผสานตลอดระยะเวลา ห้า ปี ปรากฏว่ามีความสุขมากแม้รายได้จะไม่มากเหมือนทำงานในโรงงานแต่รายจ่ายในครอบครัวก็น้อยมากเนื่องจากตนกินในสิ่งที่เลี้ยงที่ปลูกและก็ที่เหลือก็แบ่งขายนอกจากนี้ยังนำผลผลิตทางการเกษตรบางส่วนมาทำการแปรรูปอีกด้วยทำให้มีรายได้เสริมเพิ่มขึ้นมาอีกทางประกอบกับตนอยู่กับสามีสองคนได้อยู่กับธรรมชาติในสวนเกษตรของตนเองทานอาหารที่ปลอดภัยพออยู่พอกินพอใช้มีเหลือแบ่งปันและแบ่งขายเท่านี้ก็มีความสุขมากแล้วและปัจจุบันตนก็ไม่มีหนี้สินอะไรด้วย
นะครับเห็นว่าเขามีแปลงเกษตรอยู่บ่บ่บ่หลายปานใดนี่พื้นที่จักไร่ครับเนี่ย
สามไร่ค่ะ
อ๋อประมาณสามไร่
ค่ะค่ะสามไร่
ครับครับครับก่อนก่อนหน้านี้เฮ็ดหยังครับเนี่ย
แต่ก่อนนี่คืออยู่กรุงเทพนะคะอยู่กรุงเทพเฮ็ดงานกรุงเทพแล้วก็กลับมาบ้าน
ครับ อ๋อครับ
ค่ะเขากลับมาบ้านแล้วก็มาซื้อที่แปลงนี้
อ๋อครับ
สามไร่หนึ่งงานค่ะสามไร่กับหนึ่งงาน
ครับครับโดนโดนปานใดล่ะครับ
ซื้อนี่ตั้งปีปีหกศูนย์ค่ะ ปีหกศูนย์
ห้าปีที่แล้ว
ค่ะ
ครับก่อนหน้านี้มันเป็นหมองนี้เป็นเป็นแปลงเกษตรแบบใดเพิ่นปลูกข้าวหรือหยังป่าอ้อย
ป้าอ้อยค่ะ เป็นป้าอ้อย
อ๋อป่าอ้อยอย่างเดียวเลย
ป้าอ้อยล้วนๆเลยค่ะ
แล้วเฮาเฮามาเฮ็ดอ้อยต่อหรือว่าเฮามาเฮ็ดเกษตรผสมผสานเลย
อันนี้คือ คือรื้อออกแล้วมาเฮ็ดผสมผสานแล้วค่ะ เอา
อ๋อครับ
เอา แบบว่าเราก็เอาไอ้บักม่วงเอากล้วย
ครับ
เอาหยังมาลงค่ะ ตรงนี้
ครับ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 กะกะบัดนี้ก็มาอยู่อยู่แต่นาอยู่หม้องนี้เลยบัดนี้
แม่นค่ะค่ะ คือ
อ๋อครับ
คือเฮ็ดผสมผสานเลยค่ะ ปลูกทุกอย่าง
ครับแนวแนวคิดแนวคิดจั่งใดครับจั่งใดเฮ็ดเกษตรผสมผสาน
เออ ท่านว่าเนาะ เฮ็ดผสมผสานนี่ เวลาเรากินแม่นบ่ค่ะ ให้มันมีทุกอย่าง
ครับ ครับ
ค่ะ ให้มันมีทุกอย่างเลย แบบว่าโดยที่เราแบบบ่ต้องไปซื้อนะคะ
อืมทุกอย่างอยู่ในสวนเฮานี่ล่ะ
ค่ะ แม่นค่ะ เรามีปูมีปลาก็ต้องมีผักมีหยังในครัวเรือนเรา
สามไร่นี่บ่มีบ่มีบ่มีอดอยู่นี่มีอยู่ฮอดสามร้อยหกสิบห้ามื้อหนึ่งปีนี่สบายสบาย
แม่น แม่นค่ะแม่นกินแบบสบายสบาย
ว่าจังซั่นเฮาก็คือคือความตั้งใจเฮาว่าต้องอยากให้มันเป็นแบบนั้น
แม่น แม่น
ภาพภาพเดี๋ยวไอ้วาดไว้นะครับแล้วเราเราเราวาดไว้ถึงขนาดว่าสิมีรายได้จากหม้องนี้นำบ่ขายเคยมื้อนี่
ค่ะ ก็แรกแรกก็บ่ทันได้คิดเดะค่ะ บัดพอบัดนี้ เออ เราพอกินแล้วแม่นบ่ค่ะ อ้าว เหลือกินเราก็ให้พี่ให้น้องแม่นบ่ค่ะ
ครับ
แจกพี่แจกน้องแจกคนข้างเคียง
อืม
แจกไปแล้วบัดทีนี้ อ้าว มันก็ยังเหลืออีกอยู่ ก็ผลสุดท้ายเราก็ เออ
เลยได้ขาย
เอาออกจำหน่ายค่ะได้ ได้น้อยได้หลายก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งค่ะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อ๋อ ครับครับเห็นว่ามีหลายอย่างเอาภาพเบิ่งนะครับ
ค่ะ
ยกตัวอย่างอยู่ใกล้เลยเริ่มแรกครับนี่ฮะอิหยังนี่ครับ
ค่ะค่ะค่ะ อันนี้คือเป็นข้าวโพดนะคะ
ข้าวโพด
ค่ะ ข้าวโพดเทียนน่ะค่ะข้าวโพดเทียนค่ะ
ข้าวโพดเทียน เป็นหยังอ๋อเทียนนี่คือมันหน่วยน้อยๆมัน
แม่นค่ะ มันจะเป็นสีเหลืองออก เป็นข้าวโพดโบราณน่ะค่ะเป็นข้าวโพดโบราณ
ตอนตอนตอนนี้ให้ฟักอะไรยังเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเบิ่งนี่ฮะ
อันนี้กำลังเริ่มออกค่ะ
กำลังเริ่มนะฮะ
ค่ะ กำลังเริ่มออก
อ๋อกำลังเริ่มออกกำลังเริ่มให้ฟัก
ซึ่งเราก็ปลูกแซมด้วยกับมะเขือ
มีบักเขือแซมอ๋อนี่บักเขือนี่บักเขือนี่เด้
ค่ะ ค่ะ คือแบบว่ากินข้าวโพดแล้วก็คือเราก็ต้องเหลือตัวนี้เนาะค่ะเนาะ
อ๋อมีบักเขือนำ
แม่นค่ะ
อืม
คือทุกอย่างคือต้องว่ากินไปเบิดแล้วก็ต้องให้มีอีกตัวหนึ่งทดแทนขึ้นมาได้ค่ะ คือเรา
อ๋อครับ ข้าวโพดนี่
กินอยู่ในนี่
จักจักบ่ฮอดงานดอกนี่จักตารางว่านี่
ฮะ บ่กี่ต้นเด้อค่ะนี่
<laughs> ว่ากี่ต้นเนาะอันนี้ข้าวโพดเทียน
ค่ะ ค่ะ บ่กี่ต้น ค่ะ
นะครับเห็นว่านอกจากข้าวโพดเทียนแล้วก็มีข้าวโพดอื่นๆอีก
ค่ะ มีข้าวโพดหวานค่ะข้าวโพดหวานค่ะ
ข้าวโพดหวานนำกระปลูกคำทำกันกับนี่ล่ะ
แม่นค่ะ เราปลูกคือแบบว่าเฮ็ดให้
อ๋อ
เฮ็ดให้พอเพียงค่ะ หนึ่งเฮ็ดให้มีความสุข
อ๋อให้ไหนพอเพียง อ
ในครัวเรือนขืองเราค่ะ
ม ครับครับครับแต่ละพืชแต่ละชนิดนี่เฮาเฮาเฮาปลูกนี่เฮามีการเตรียมดินก่อนบ่ครับ
แม่นค่ะเตรียมดิน
คือกันเมื่อเล่นบ่คือเตรียมดินก่อนอ๋อ
แม่นค่ะ ค่ะ ต้องเตรียมดินก่อน
เตรียมเตรียมจังไดครับเตรียมจังได
หนึ่งค่ะ ตรงนี้คือเราเตรียมดินเสร็จนี่ หนึ่งเราต้องมีปุ๋ยคอกเนาะค่ะเนาะ
อ๋อปุ๋ยคอก
เตรียม ก่อนจะเอาลงหลุมอิหยัง บักเขือไอ้นี่คือกันค่ะข้าวโพดนี่เราต้องมีฝุ่นด้วยค่ะ
ครับ อ๋อครับ
ปุ๋ยคอกของเราโดยที่แบบเอามาตามธรรมชาติ
ครับ
พอลงเสร็จเราก็ตามด้วยปุ๋ยหมักของเราโดยที่เราที่เราเรียนมาน่ะค่ะ
อืม
ส่วนผสมต่างๆที่เราเรียนมาเราก็มาปรับเฮ็ด
ครับ
เฮ็ดแล้วเราก็มาใส่ในของเราโดยที่ว่า
ตีไปประมาณ
ให้มันค่ะ ให้มันปลอดภัยจาก
จักเดือนหนึ่งบ่ฮึจักครึ่งเดือน
การเรียนบ่ค่ะ
ถิ่มไว้ บ่หมายถึงว่าไอ้ถิ่มเฮ็ดไอ้ไอ้เตรียมดินไว้นี่ไหม
บ่ค่ะ เตรียมเตรียม
ฆ่าเชื้อต่างๆนี่
เตรียมบ่โดนเลยค่ะ ประมาณจักอาทิตย์หนึ่งก็ได้ค่ะ
เอ่อวันอาทิตย์หนึ่ง
คือคือเราพรวนดินขึ้นไปตากแดดจักอาทิตย์หนึ่งก็ได้ค่ะแล้วเราก็จั่งมา
ครับ ฆ่าเชื้อราเนาะ
ค่ะเราก็จั่งมาเตรียมหลุมลง
หลังจากนั้นก็จังค่อยลง อ๋อครับก็จังเอาพันธุ์มาลงแต่ละชนิดแต่ละชนิด
แม่นค่ะแม่นค่ะ แม่นแม่นแม่น
นะครับนะครับ เอาเขาไอ้ข้าวโพดเอาเฉพาะข้าวโพดนี่ปลูกปลูกโดนมาได้แล้วครับ
ปลูกนี่ก็สิได้
ตั้งแต่ปีหกศูนย์มานี่แหมปลูกจักเทื่อแล้วปลูกมาหลายปีแล้วบ่
โอ้ คือก็ปลูกมันหมุนหมุนเวียนเนาะค่ะเนาะเป็นพืชหมุนเวียนแล้วเราก็ไปปลูกตำแหน่งอื่นอีกนำข้าวโพดก็ไปปลูกอีกนั่นแหละอันนี้เราก็เอามาสับอีกตรงนี้นำอีกเทื่อนึงค่ะ
อ๋อ อ๋อพอแล้วก็สิเอาอันอาจสิผักพืชชนิดอื่นมาปลูก
แม่นค่ะ แม่นเพราะนอกเหนือออกจากตัวนี้แล้วเราก็จะเอาตัวพืชตัวอื่นมาลงค่ะคือโดยที่บ่
เปลี่ยนไปเรื่อยๆ แต่ว่าก็ปลูกมาเรื่อยๆ
แม่นค่ะโดยที่บ่ซ้ำกันค่ะต้องเอาตัวอื่นมาลง
อ๋อ ครับครับครับเอาเอาเอาไว้กินหรือว่าจั่งใดครับเพราะมันหลายพอสมควรอยู่เดะ
ค่ะตัวนี้ก็ อันดับแรกคือเราเราต้องกินก่อนค่ะ
อ๋อครับครับ
ค่ะกินก่อนก็คือตามธรรมเนียมคือเราก็ต้องกินก่อนกินให้อิ่ม
ครับ
ค่ะ กินให้อิ่มให้พี่น้องกินน้ำสิไหมคะเหลือนั่นก็คือเราก็จังว่ากันค่ะอยากขายก็คือขายค่ะ
ครับ อ๋อ ครับครับขายนี่เอาไปเฮ็ดหยังขายครับต้มขายติจั่งใด
ค่ะ แม่นค่ะอันนี้อันข้าวโพดเทียนนี่คือต้องต้มเลยค่ะต้มขายเป็นฟัก
ฮึเป็นขายกิโล อ๋อขายเป็นฝัก
ค่ะ
ต้นต้นมันนี่เอาไปไอ้ไอ้สับเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังบ่
แม่นค่ะบ่มีได้ถิ่มค่ะบ่มีได้ถิ่ม
<laughs> อ๋อหมายถึงไอ้มีพี่น้องเลี้ยงงัวก็ให้พี่น้องไป
แม่นให้พี่ให้น้องไปค่ะ
อ๋อครับครับ
ทดแทนกันไปเพราะว่าเพิ่นให้ฝุ่นเฮามาจั่งซี้แหมค่ะเฮาก็ต้องให้ต้นเพิ่นไปทดแทนกันไปค่ะบ่ถิ่มกันบ่ถิ่มกันค่ะ
อ่า ครับ อ๋อ ก็หมาย หมายถึงเกื้อกูลกัน
ค่ะคือกัน
นะครับเพราะเขาก็ได้ประโยชน์จากเพิ่นเพิ่นก็ได้ประโยชน์จากเรา
แม่เพิ่นก็ได้ประโยชน์จากเฮาเฮาก็
ครับครับ
ขอฝุ่นเพิ่นจังซี่เพิ่นก็ให้อ้าวเอามาใส่ก็ใส่ไป
ครับ
ผมตอบแทนก็คือให้เพิ่นตัวนี้ไป
อ๋อ ครับครับเอามาเบิ่งหม้องนี้บัดนี้
นะ
มีบักม่วงไผ่
<laughs>
อ่าไผ่ก็มีบักม่วงบักม่วงพันธุ์หยังครับมหาชนกบ่ครับเนี่ย
ค่ะ อันนี้มหาชนกค่ะ
อ๋อบักม่วงพันธุ์มหาชนกมีจักพันธุ์ครับบักม่วงปลูกอยู่นี่
อ่า อันนี้ อันนี้ส่วนมากเขาก็สีเน้นแบบว่ามะม่วงสามฤดูมากกว่าค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าหนึ่งขันกันช่วงมันออกกันเยอะๆมันสิพันแบบว่าพันดีปานใดราคามันก็ตกค่ะหนึ่งเขาแล้วมาเล่นเล่นแบบว่าโชคอันนั้น
อ๋อ
มันจะออกนอกฤดู
เออ
แล้วมันก็สิเป็นราคาให้เขาไปอีกแบบหนึ่งค่ะ
อ๋อ ครับบักม่วงก็หลายอัน
แมน
กระบวนการปลูกก็คล้ายๆกันคือกันแต่ละชนิดนะครับ
แมน คือกันค่ะคือกัน
ครับครับปลูกไอ้ก็คือลงลงมาแต่ตั้งแต่เริ่มเทศแปลงกันนะครับห้าปีเล่นบ่ก็คือลงเขาลงนี่คือกัน
ค่ะ แมนค่ะ ค่ะเขาก็สิลงบักม่วงเป็นอันดับแรกเลยค่ะ
ครับ ครับมีบักม่วงนำ
ม่วง ค่ะ
กล้วยก็หลาย
ค่ะ
อ๋อครับครับกล้วยนี่หลายปานใด
ปลูกผสมผสานเลยค่ะ
กล้วยนี่หลายปานใด
นี่เขากับประมาณแบบว่าไรหนึ่งเลยค่ะนี่ประมาณไรหนึ่งตรงนี้
อ๋อครับแต่ว่าไรหนึ่งนี่หลายอย่าง
แล้วก็ ค่ะแล้วก็เขาก็มีไม้ยืนต้นพร้อม
อ๋อมายืนต้นนี่ไม่หยังนะครับไม่ยุ่ง
ค่ะ อันนี้มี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 พยุงแล้วก็มีประดู
เออ มาดู
มียางนา
ผมเห็นไม้สักน้ำเนี่ยเขามามีบ่
ค่ะมีมีไม้สักพร้อมค่ะค่ะมีมี
มันไม่เห็นใบใหญ่ๆอยู่นั่นน่ะเออ
ไม้สักเขาเสียใบโซนพุ่นค่ะโซนพุ่น
อ๋อครับครับก็คือก็คือไม้ป่า
ค่ะ
อ๋อ
หนึ่งเขาเขาก็ต้องคิดว่า เออ
เพื่อได้กิน
เขาอายุหลายไปเขาเฮ็ดหยังบ่ได้แล้วเขาก็ก็ต้องมาดูแลตรงนี้ก็คือสิบ่ได้ยุ่งยากต่อไปค่ะ
อืม อ๋อ
คือเขาก็สิ
ครับ
ให้มันใหญ่ไปตามธรรมชาติเขาก็อายุหลายไปแล้วเขาก็ค่อยดูแลแบบมันสิบ่ได้ยุ่งยากนะคะต้นไม้ไม้ยืนต้นแบบนี้
เป็น อืม ครับดีได้กินเห็ดน้ำเนาะ
แม่นค่ะ
อ๋อครับครับครับเห็นว่ามีการดูแลเห็นว่ามีไอ้เนี่ยเนี่ยใส่ใส่ผ้าคลุมคลุมยางหญ้าหญ้าคาน้ำ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ครับครับขาหญ้าน้ำเป็นแบบ
ค่ะ คือเฮ็ดแบบแบบธรรมชาติเขาค่ะ
แบบ แบบธรรมศาสตร์อ่าบ่ต้องใส่สารเคมีขาหญ้าก็บ่ยากเอาแนวมาคลุม
ค่ะ แม่นค่ะ ค่ะเพราะเอามาคุ้มเซตมันมาค่ะ
อืม ครับ
เพราะว่ามันสิเป็นหญ้านี่มันสิเฮ็ดให้เป็นแบบลักษณะนี้นะคะเนาะ
เนี่ยเดี๋ยวมันก็ตายอ่ากลายเป็นปุ๋ย
ค่ะ แล้วเราก็เลื่อนไปเรื่อยๆค่ะ เลื่อนไปต้นไม้เรื่อยๆ
อ๋อครับ
ค่ะ
ก็หมายถึงว่าโอ้แสดงว่าว่าธรรมดาเรื่องความรู้ต่างๆเพราะว่าเพราะว่าเป็นเรื่องของวิชาการพอสมควร
ค่ะ
นะครับผสมผสานกับเออกับกับไอ้ภูมิปัญญาพื้นบ้านเฮา
ค่ะค่ะค่ะ
ครับครับหลายอย่าง
ค่ะ
นะ นะฮะมีไม้
ปลูกผสมผสานนี่
แสดงว่าแสดงว่าแปลงนี้แปลงนี้มีทั้งไม้ป่าแต่ผมเห็นนะ
แม่นค่ะแม่นค่ะ
มีกล้วย
มีกล้วย
มีบักม่วง
ค่ะ
ครับบักม่วงก็หลากหลายพันธุ์
มีไผ่จังซี่ล่ะค่ะไผ่เฮาก็มีค่ะไผ่
ใช่ละไผ่ ไผ่บางกี่เห็นอยู่ต้นหนึ่ง
ค่ะไผ่ เขาจะปลูกออกส้นนอกๆจังซี่ค่ะไผ่
อ๋ออ้อมอ้อมหัวไว้
แม่นแม่นแม่น
อ๋อครับครับครับ มีมีอย่างอีกมีอย่างอีก
ไอ้นี่เขาก็ปลูกนี่แต่ทีนี้ผักหวานป่าเขาก็มี
เอาผักหวานปลาก็มี
มีเขาก็บ่ได้บ่ได้เน้นหลายนะคะเฮ็ดแต่ได้กิน
ว่าได้เน้นหลายแต่ว่าปลูกพอได้กิน
ค่ะเฮ็ดพอได้กินของเฮา
อืม เพื่ออยากกินแกงผักหวานก็บ่ยาก
แม่นค่ะแต่เนี่ยไข่มดแดงอย่างนี้เฮากินแบบโดยเฮาบ่ต้องซื้อ
อ๋อ ครับครับ แห้งหนานี่ไข่มดแดงแห้งหลาย
แม่นค่ะ
ผักม่วงเฮาหลายนี่ไข่มดแดงบ่ต้องย่านเดี๋ยวกลับมา
แม่นแม่น
เออ
นี่ค่ะ
อ๋อนี่ผักหวานปลา
ค่ะผักหวานป่า
นี่ครับอ๋อปลูกผักหวานปลาน้ำ
ค่ะ เป็นผักหวานป่า
ก็หมายถึงว่าแซมกันหลายๆ
ค่ะแล้วนี่อีกค่ะแล้วแล้วเขาก็สิเน้นไปบ้าง
อ๋อ
นี่ค่ะ นี่นี่นี่จะเป็นเป็นผักหวานของเรา
อืม
ตอนตอนตอนนี้นี่ ตอนนี้จะเป็นสมุนไพรได้ค่ะฟางแดง
อ๋อฟางแดง
ค่ะจะปลูกรอบหัวเขาเลยค่ะฟางแดง
ออมหัวน้ำ
ค่ะ
อ๋อครับครับครับ
ฟางแดงนี่มันจะอยู่ สมมติฟางแดงตัวนี้มันจะห้าปีหรือหกปีแล้วเขาจะจะเอามาต้มให้เป็นสมุนไพรได้ค่ะ
อืม
แก้เลือดแก้ลมอย่างนี้นะคะ
ครับ
สำหรับผู้หญิงเขาจะ กินตัวนี้ มันจะบำรุงเลือด
อืม ครับอ๋อมีค่าน้ำ
ค่ะค่ะ
เออ
เนี่ยค่ะเอาเอามาปลูกในข้างไงไม่รู้ว่ามันสิขึ้นอีกบ่นี่
อ๋อขึ้นขึ้นหมดละเออเขามีน้ำไหมเนี่ย <laughs> เนี่ยฮะ มาตรฐานมาตรฐาน
ค่ะนี่ กับนี่ค่ะแม่น
อืม
ตามที่ต้นนี่กินบ่เบิดค่ะ
ครับ
โอ้กินบ่เบิด ลี่
อ๋ออันนี้ยังอันยังนี่มอนดิ
ค่ะหมอนมะลิ
อ๋อ
ต้นพุนยังดกพุนพุนหาไปเอาต้นพุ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 น
ใช่ละใช่ละ อ๋อมีหน่วยมีหยังเลยตัวนี้
มามา ค่ะนี่แล้วไหมคะ นี่ค่ะ ต้นนี้
โอ้นี่กระดก
ค่ะ
ครับ นี่
ค่ะ
นี่
หมอนเบอรี่ค่ะ
มอนเบอรี่
ค่ะ กับมีประโยชน์นึงค่ะวิตามินซีเยอะ
ได้ขายมือนี้เอาไว้กินในมันกินหน่วยมัน
อันนี้กินหน่วยค่ะกินหน่วยเลยคันเหลือกินก็คือ
ไว้แต่กินหน่วยเหรียญเนาะ อืม
จังว่าขายให้พี่น้องกินน้ำค่ะ
อ๋อ
ค่ะนี่นะคะนะ
นี่ครับ
หมอนเบอรี่
ครับมองมองมองโอ้มองนี่ริมหัวกับมีหยังอีกเนี่ย
<laughs> อันนี้มะเขือเทศค่ะมะเขือเทศเขา
กระเทียด ที่กันนี่ที่ว่าหลายครับน้อยๆเพราะว่าที่เพิ่นรวมทั้งหมดเป็นสามไร่มันปลูกหลายๆอันหลายอย่าง
ค่ะ สามไร่หนึ่งงาน
อ๋อ
ค่ะให้มันมีมีมีทุกอย่างให้มีทุกอย่างค่ะ
อันนี้บักเขือเทศบักเขือเทศนี่ก็ปลูกเมื่อปีบ่ได้กินเมื่อปีบ่
แม่นค่ะปลูกนี่ค่ะกำลังออกดอกออกผลกำลังจะได้กินแล้วค่ะกำลังเป็นหมาก
อ๋อครับครับ
ค่ะกำลังเป็นหมาก
นี่นี่กำลังเป็นบาก
มะเขือเป็ดพันเป็ดพันใหืญ่
อ มพันเป็ด
ค่ะพันโบราณเนี่ยค่ะนี่
พันโบราณ
น้อยใหญ่ๆยิกๆนะคะตัวนี้เปรี้ยวใส่ต้มปลาแซ่บ
อ๋อ ครับ ใส่ได้ชูแนวแล้วแต่มันคงก็ใส่ได้คือเก่าหมดละ
แม่นค่ะคุณนะ
เออครับอืม โอ้ยอันนี้ยังเนี่ยแผงใหญ่ๆเนี่ย
โอ้ยกับโซลาร์เซลล์เหรอคะนี่
โซลาร์เซลล์อ๋อได้มาได้ใส่ได้มาได้ใส่
ค่ะเนี่ยได้ โอ้จากกรมทรัพย์ค่ะ
อ๋อกรมทรัพย์เพิ่นเอามาให้ใส่ร่วมกันอ่าคือคือ
แมนใส่รวมกันเป็นกลุ่มค่ะ เป็นกลุ่ม
อ๋ออยู่คือพี่น้องในกลุ่มใส่น้ำกัน
ใส่น้ำกันค่ะ ตรงขามกันนี่แมนเบิด
หลายหลายหลัง
ค่ะ
หมายถึงว่าสวนหลายสวนแปลงเกษตรหลายแปลงอ๋อ
แมนค่ะ เอ่อพูดละไลสองไลไปนะคะเนาะ
ก็เลยบ่อึดน้ำบ่ยังไง
แมนค่ะ
อืมเป็นเป็นระบบน้ำใต้ดิน
แมนค่ะ
อ๋อครับครับ
จากที่เคยบ่มีน้ำเดี๋ยวนี้สะดวกค่ะสะดวก
ครับ สะดวกเลยบัดนี้
อ่า
บ่ยากจักเม็ดอ๋อ ครับ อ่ะไปเบิ่งอีก
อย่างแรกเขาก็มีผักอีตู
เดี๋ยวละพออีตัว
ค่ะผักอีตู
กำลังกำลังขึ้น
ค่ะผักอีตูนะคะเนาะ
ครับ
นี่แหละค่ะเขาก็คือใส่ แกงใส่ออมใส่ต้มใส่หยังเขาได้เรียบร้อยค่ะเรียบร้อยเขาเอาอยู่ในครัวเรือนของเขาอยู่ในสวนของเขาค่ะ
อืม ครับอีตูกับมีอ๋อครับ
ค่ะ
แต่เราลงไปห้อยอีหยังนั่นอยู่ อยู่ไอ้ทั้งล่างกันทั้งลุม
ว้ายมันค่ะมัน
มัน
ค่ะมัน
มันอีหยัง
อันนี้เป็นมัน มันแก้วนะคะ
มันแก้ว
แก้วค่ะพันธุ์ญี่ปุ่น
พันธุ์ญี่ปุ่น
ค่ะ
พันธุ์ญี่ปุ่นนี่ต่างจากพันธุ์เฮาจังไหน
อันนี้ของเพิ่นจะมีความเหนียวนุ่มค่ะ เราก็สีม่วง
อ๋อเหนียวนุ่ม อ๋อเนื้อสีม่วง
ค่ะเนื้อสีม่วง
เปลือกสีหยังครับเปลือก
สีม่วงค่ะ
อ๋อเปลือกสีม่วง
ค่ะสีม่วง
อ๋อครับเฮาเฮาเฮาปลูกไว้กับก็เบิ่งกับว่าหลายปานใดนี่เอาเอา
แม่นค่ะเขา
ได้ขายบ่หรือว่าสิเอาไปเฮ็ดหยัง
บ่ได้ปลูกหลาย อ่าอันนี้คิดว่าจะไปแปรรูปนะคะเฮ็ดเป็นใส่กะหรี่ปั๊บนะคะเนาะ
อ๋อหมายถึงเฮ็ดขนม
แม่นค่ะจะไปแปรรูปทำเป็น
เฮ็ดขนมสิแปรรูปไปเป็นส่วนประกอบของขนม
ค่ะทำเป็นไส้ขนมกะหรี่ปั๊บ
อ๋อ อ๋อแนวอื่นนำบ่ไปไปไปกินไปเฮ็ด
ค่ะ ค่ะ เอาไปหนึ่งก็ได้ค่ะหนึ่ง
บวชกินได้บ่เนี่ย
ได้ค่ะเฮ็ดเป็นของหวานเอาไปหนึ่ง
เออแกง ของหวานอืม
ค่ะหนึ่งได้เฮ็ดได้ทุกอย่างนะคะ
ครับ กับกับกับบ่กะว่าสิขายเป็นกิโล
แมนค่ะ
อ๋อเพราะว่าเพราะเฮาเฮาได้ใช้พื้นที่ปลูก
เพราะเพราะว่าอยู่นี่เน้นแบบ
บ่หลาย ครับเห็นเห็นว่ามันนี่มีหลายชนิด มีมีหยังแน่ครับมัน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 ไก่ญี่ปุ่นหรือมีหยังอีก
แมนค่ะ อันนี้ มันแก้วญี่ปุ่นค่ะ
ครับแล้วก็มีหยังอีกครับมันหยังอีกมีหอยหยังอีกเห็นใบเหลืองๆ
ตัวนี้จะเป็นของของ
เห็น เห็นใบสีไอ้ใบสีไอ้หยังก็ใบสีไอ้
ม่วง
ม่วงม่วง นั่นบ่แม่นใบสีม่วงบ่
แมนค่ะ
เออใบสีม่วงนี่มันอีหยัง
อันนี้จะเป็นมัน มันแก้วแบบพื้นบ้านอีกชนิดนึงค่ะนี่ตัวนี้
อ๋อมันเกี่ยวขึ้นมาอีกชนิดนึง
ค่ะ ซึ่ง
หลากหลายชนิด
ค่ะซึ่งซึ่ง
ใช้ประโยชน์คือกันบ่
แม่นค่ะ
หมายถึงเอาไปใช้ประโยชน์คือกันเอาไปแปรรูปคือกันบ่
แม่นค่ะไปแปรรูปได้ค่ะหนึ่งคือกันเพียงแต่ว่าหัวมันมันตัวนี้จะเด่นคือตรงอ่ะ
อ๋อ
มันจะมีความเหนียวค่ะ
ของชิมความเหนียว
เหนียว ค่ะเหนียว
ห่วย
สีขาว
บ่ธรรมดาตัวนี้
ค่ะสีขาวแต่เหนียว
อ๋อครับครับ
มันจะมีตัวเด่นคือความเหนียว
รสรสรสชาติก็สิคล้ายๆกันแต่ว่าสีสีสีต่างกัน
คล้ายๆกัน สีสีต่างกัน
ความเหนียวก็สีมีต่างกันบ้าง
ค่ะตัวตัวนี้จะเหนียวกว่าตัวนั้นอีกค่ะ แต่เป็นสิเป็นสีขาว
อ๋อ ครับครับครับเห็นว่าเขามีหนอง
ค่ะนี่สาปลาค่ะ
อ๋อครับสาสาปลานี่หลายปานใดครับ
สาปลานี่ก็สิ เป็น ของพัฒนาที่ดินเนาะค่ะเนาะ
เป็นมะคุณไหน
สำนักพุทธให้
หมายหมายถึงไอ้แม่นแม่นอันสองพันหาบ่
แมนค่ะแมนแมนแมน
อ๋อ หมายหมายถึงว่าไอ้ไอ้เป็นเป็นบ่อบ่อจากพัฒนาที่ดิน
ค่ะ แม่นค่ะ เพิ่นเข้ามาสนับสนุนของเรา
ครับเขาเขาเฮ็ดหยังแหน่ครับบ่ออันนี้
เราก็มีการเลี้ยงปลา
ครับเลี้ยงปลาปลาอิหยังฮะ
ค่ะมีมีมีทุกอย่างแล้วค่ะ เป็นปลานิล
ครับ
นี่ค่ะ มีปลานิลปลากระโฮ
อือฮะ
ปลาบ้า
อ๋อครับหลายอย่าง
พื้นบ้านเราอะเป็นปลาหมออีหยังของเรา
ครับได้ได้ได้กินอะไรยังครับตอนนี้
ได้กินแล้วค่ะได้กิน
อ๋อได้กินแล้วย้ำย้ำอยากกินก็จังไป
แม่นค่ะเราก็ใส่ด่างใส่หยังกินไปตามธรรมชาติ
ไอ้ใส่ด่างอ๋อ ตึกแหมากินเอา
แม่นตึกแหมากิน
เน้นเอาตัวใหญ่มากินตัวน้อยให้มันใหญ่
แม่น
ตัวน้อยจงให้มันใหญ่
อ่าเหรอเราสิทำเป็นต้มเป็นหยังสิก็มีผัก
ครับอืม
ผักของเราใส่ได้ค่ะ
อืมมี
ใส่ต้มปลาเนาะค่ะเนาะ
นอกจากนั้นก็มีพืชผักสวนครัว
แม่น
หลากหลายชนิดบางสั้นเถาะ
ค่ะผักขึ้นช่ายก็มีประโยชน์ต่อร่างกายอีก
อืม ครับก็หลากหลาย
กินอยู่ในนี่ค่ะปลาก็อยู่ในนี่ผักอยู่ในนี่
สรุปแล้วก็เฮามีครบหมดเอาแล้วเขาปลูกเขาบ่นี่
แม่นค่ะ ตัวนี้เวลาทำนาเขาก็ทำได้ค่ะตัวนี้
ฮะอ๋อมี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 
นา นานาเฮ็ดนาเขาเฮ็ดได้ค่ะนี่
นายเฮ็ดนาก็เฮ็ด
แม่นค่ะเหลือจากการเฮ็ดนาเขาก็มาปลูกตัวนี้มาปลูกตัวนี้เสริม
อ๋อ แบ่งพื้นที่บางบางส่วนเฮ็ดนาแต่ตอนนี้
แม่น
ตอนนี้เฮ็ดปลูกพืชหลังนา
แม่นค่ะ
อ๋อพืชที่เห็นอยู่นี่คือพืชหลังนา
แม่นค่ะแม่นแม่น
ที่ที่อยู่ในทงหม่องประมาณบ่ถึงประมาณไร่หนึ่งได้บ่หม่องนี่
แม่นค่ะ ได้ได้ค่ะ ประมาณไร่หนึ่ง
อ๋อครับปลูกข้าวประมาณไร่หนึ่งหลังจากปลูกข้าวก็ปลูกพืชหลังข้าว
ค่ะ แม่นค่ะ
อ่าไว้ถ้าอ่า
ค่ะ
กินหมุนเวียนกันไปแล้วก็มีข้าวกิน
แม่นแม่นค่ะ
ครับครับเราเห็นว่าไอ้ไอ้ปุ๋ยปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพเนี่ยเขาเฮ็ดเอง
เฮ็ดเองค่ะเฮ็ดเอง
อ๋อบ่บ่ใส่เคมี
บ่ใส่เลยค่ะอยู่ตรงนี้ มีใบประกาศอีกเรียบร้อยค่ะ
อืม
ใบเฮาตัวนี้นะคะนะ
อืม ครับ
ก็จะมีใบมาให้
ครับ
ให้อย่างแบบว่าถูกต้อง
ประกาศนี่ยังครับ
ค่ะ
ไอ้เกษตรปลอดภัยถึงไหน
แม่นค่ะ
อ๋อ
ตัวนี้ต้องให้เป็นเกษตรอินทรีย์เท่านั้น
อันอันนี้เป็นอินทรีย์มาเลย
แม่นค่ะกินตัวเฮาเองกินนี่ก็สบายใจเด้อค่ะกินมันสิกินแบบลักษณะใดเฮาก็สบายใจ
ได้ ครับ ครับ อืม
โดยที่เฮาบ่ได้ไปไปเพิ่งพวกยาเลยค่ะ
ครับ
อยู่จั่งซี้เฮ็ดแบบนี้
ก็ตอนนี้ก็ถือว่ามีเหลือขายแล้ว
แม่นค่ะเหลือขาย
อ๋อบางบางชนิดพืชผักสวนครัวนะครับบางอย่างก็ได้ขาย
ค่ะ แม่นค่ะ
นะครับจังข้าวโพดนี่ผมว่าได้ขายอยู่
ค่ะ
กินยังได้สิหมดบ่ล่ะ
แม่นค่ะ มันจั่งใดเราก็กินบ่เบิดอยู่แล้วค่ะ
เออ ครับครับครับหลายอย่างบักม่วงนี่ก็น่าจะได้ขาย
มะม่วงนี่แม่นค่ะ เป็นมะม่วงเป็นข่านี่คือคือจุดเด่นเราได้ค่ะ
อ๋อ <laughs> ค้าก็ได้ขาย
กล้วย
อ๋อ
กล้วยตัวนี้เราคือเราสิบ่เคยขาดตลาดเลยค่ะ
ครับบักเขือเทศบักเขือขาวนี่ก็น่าจะได้ขาย
แม่นค่ะ แม่น
อ๋อหลายอย่างเนาะก็
หลายอย่าง
กินนี่ก็บ่ต้องห่วง
เฮ็ดอย่างละเล็กละน้อยค่ะบ่ต้องไปเฮ็ดหลาย
ครับ ว่าป่าสิได้ขายอยู่ว่ามันหนองไงอยู่ไหม
<laughs> น้องไง
<laughs> เอออ่ะสรุปแล้วก็มีมีอยู่มีกินพอเพียงมีแบ่งปันแล้วก็ได้แบ่งขายนำ
<laughs> แม่นเฮ็ด แม่นแม่นค่ะตรง
ในพื้นที่สามไร่
ใช่ค่ะ
นะครับมีความสุขบ่ครับจังซี่เทียบกับที่เขาเคยเฮ็ดงานเอ่อก่อนหน้านี้เดี๋ยวออกจากงาน
โอ้ เฮ็ดเฮ็ดงานบริษัทนี่ก็รู้สึกว่ามาอยู่จุดตรงนี้
ครับ
ดีค่ะ ดีดี
อืม
ตอนแรกอะออกมาบ่รู้ว่าจะจะเฮ็ดหยังเลยค่ะบ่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 คิดจุดตรงนี้เลย
ครับ
ค่ะอ่ะพอมาคิด เอ๊ะเรามาหัดเฮ็ดแบบ เออ เป็นแบบไปเบิ่งงานตรงหั้นตรงนี้นำเพิ่นเออเราเอามาจับจุดของเพิ่นเอามาเฮ็ด
อืม
บ่ต้องไปเฮ็ดหลายเอาของเพิ่นมาจักเล็กๆน้อยๆก็มาพัฒนาต่อไปค่ะเอาไปมาของเราก็เลยแบบว่าเออเอา
ครับ ครับ
สามไร่นี่เรามาเฮ็ดแบบให้มันพอเพียงเฮ็ดให้มันได้มีอยู่มีกิน
เสีย เรา เราก็ไปกับพี่น้องที่ให้ศึกษากับพี่น้องนำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้
แม่น แม่นค่ะจั่งกล้วยเราจั่งซี้มีปลีกล้วยเป็นหยังหมกใส่ปูใส่ปลา
เห็นว่า อืม ครับ อืม การเฮ็ดการต่าง
ก็เรียบร้อยค่ะแม่น
ๆ เราก็ หาหม้องขายจั่งซี้ เราก็ เราก็มีเครือข่าย
แม่นมีเครือข่ายของเราอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ เห็นว่ามีหยัง ม.ราชภัฏเพิ่นก็มาเบิ่งมาแยงติ
แม่นค่ะแม่น
อ๋อ
เพราะว่าครูป้าเพิ่นมาตั้งแต่บ่ทันได้เป็นนี่เลยเพิ่นมาเบิ่งแต่แรกๆ ตอนที่บ่ทันได้เฮ็ดอิหยังปานนี้เลยค่ะ
อืม
ตรงนี้ปลูกบักอึ
อืม ครับ
ป้าเพิ่นก็มาเห็นมันยังบ่เพิ่นบ่ทันได้เห็นแบบว่าจุด พัฒนาไปฮอดนี่หรอกค่ะ ตอนนี้ยังจุดเล็กๆจุดเล็กๆ
อืม เพิ่นก็มาส่งเสริมมาช่วย
ใช่
อ๋อ มาเบิ่งมาแยง
แม่เพิ่นก็เข้ามาเบิ่งมาแยงเรา
อ๋อ ครับ ๆ ก็เลยแสดงว่าเทิง เทิงพี่น้องในหมู่บ้านเทิงหน่วยงานต่าง
แม่
ๆ ก็ส่งเสริม
น
เฮ็ดให้เรามาอยู่จุดนี้ได้แบบนี้ถือว่าสบายแล้ว
แม่นค่ะแม่นแม่น แม่น
หมายถึงก็บ่ได้ร่ำได้รวยดอก
สบาย
แต่ว่าก็พออยู่พอกิน
แม่นค่ะ แม่นแม่นแม่น
อืมครับ
เราจุดตรงนี้เราจะไปคิดว่าเออเฮ็ดแบบนี้มันจะรวย
ครับ
หนึ่งแต่ที่ที่ที่มาเฮ็ดจุดนี้หนึ่งอะค่ะคิดเห็นสภาพ
ครับ
ร่างกายของเราเองเคยแบบว่าเราไปอยู่โรงงานนี่มันเป็นแบบใดค่ะ มันจักว่าสะสมอิหยังมาแม่นบ่ค่ะ
ครับ
เราเราเรามาต้องมาฟื้นฟูร่างกายเจ้าของในจุดตรงนี้เดะค่ะ
ครับ
เราสิมาแบบว่าออกจากโรงงานเจอสารเคมีแล้วยังสิมาเอาใส่ต่ออีก
อืม อืม
มันมันมันบ่นั่นแหละค่ะ มันมันต้องมาหัดการกิน การอยู่การกินแบบโบราณเฮ็ดแบบโบราณค่ะ
ครับ
มันมันจะ ผู้เฒ่าโบราณเราอายุยืนญ้อนจั่งใดเพิ่นสิกินแบบธรรมชาติ
ครับ อืม
เราก็ต้องมาเรียนรู้ตามธรรมชาติคือเพิ่น
แต่ว่าก็ผสมผสานกับวิชาการที่ ที่เราได้รับการถ่ายทอด
แม่นแม่นแม่นค่ะ
มันก็ควบคู่กันไป
ค่ะ
ไปนำกันได้อ๋อ
แม่นค่ะเฮ็ดปุ๋ยหมักแล้วเดะเราก็ต้องไปเรียนมาอีกแบบหนึ่งค่ะไปเรียนอยู่แล้ว
ครับอืม ครับ
ค่ะไปเรียนอยู่แล้ว
ครับอ๋อ
ไปเรียนแล้วเราก็เอาปรับมาเฮ็ดของเจ้าของ
ครับ
ค่ะ
ก็มีความสุขเนาะ
แม่นค่ะเฮ็ดแบบมีความสุขค่ะ
ครับๆ
จะไปเฮ็ดแบบ
อืม
นั่นเจ้าของ
ครับ อา ขอบคุณหลาย ๆ ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ